วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 เรื่องสารรอบตัวเรา หน้า 149 ตอนที่ 1 ข้อ 1 เลือกวิธีการแยกสารผสมที่เหมาะสมที่สุด โดยขีดถูกลงในตาราง ข้อ 1 ใบชาผสมน้ำชา วิธีการแยกสารผสม กรอง ข้อ 2 การบูรผสมเกลือ วิธีการแยกสารผสม ระเหิด ข้อ 3 ถั่วเหลืองผสมน้ำ วิธีการแยกสารผสม รินออก 4. ทรายละเอียดผสมทรายหยาบ วิธีการแยกสารผสม ร่อน ข้อ 2 พิจารณาสารที่กำหนดให้แล้วบันทึกข้อมูล จากภาพที่ 1 น้ำเกลือ การร่อนเหมาะสำหรับใช้แยกสารนี้หรือไม่ ไม่เหมาะสม เพราะภาพนี้เป็นสารผสมที่มีของแข็งละลายอยู่ในของเหลว ดังนั้นวิธีการแยกสารที่เหมาะสมจึงควรเป็นการระเหยแห้ง ภาพที่ 2 ข้าวสารผสมข้าวเปลือก การหยิบออกเหมาะสำหรับใช้แยกสารนี้หรือไม่ เหมาะสม เพราะภาพนี้เป็นสารผสมที่มีของแข็งผสมอยู่กับของแข็งที่มีลักษณะแตกต่างกันอย่างชัดเจน วิธีการแยกสารด้วยการหยิบออกจึงเหมาะสม หน้า 150 ข้อ 3 ติดภาพการนำวิธีการแยกสารผสม ไปใช้แยกสารในชีวิตประจำวัน พร้อมอธิบายวิธีการแยกสาร คำตอบของนักเรียนแต่ละคนมีความแตกต่างกัน ตัวอย่างการตอบ ภาพที่ 1 สารผสมนี้คือ น้ำข้าวผสมกับข้าวสาร วิธีการแยกคือ ค่อยๆรินน้ำล้างข้าวออกจากข้าวสาร ตัวอย่างภาพที่ 2 สารผสมนี้คือ แป้งทำขนม วิธีการแยก คือ เทแป้งทำขนมลงบนกระชอนแล้วใส่กระชอนไปมา เพื่อให้แป้งส่วนที่เล็กกว่าลอดผ่านรูกระชอนลงด้านล่าง ส่วนแป้งที่ใหญ่กว่าจะค้างอยู่ด้านบนรูกระชอน ข้อ 4 พิจารณาสารผสมที่กำหนดให้แล้วขีดถูกประเภทของสารผสม พร้อมบันทึกข้อมูล สารผสมข้อ 1 น้ำเกลือ ประเภทของสารผสม สารละลาย วิธีการแยกสารผสม ให้ความร้อนจนทำให้น้ำระเหยไปเหลือแต่เกลือ สารผสมข้อ 2 น้ำคลอง ประเภทของสารผสม สารแขวนลอย วิธีการแยกสารผสม แกว่งด้วยสารส้ม แล้วตั้งทิ้งไว้เพื่อให้เกิดการตกตะกอน สารผสมข้อ 3 พิมเสนกับเกลือ ประเภทของสารผสม สารเนื้อผสม วิธีการแยกสารผสม ให้ความร้อนจนทำให้พิมเสนระเหิดเหลือแต่เกลือ หน้า 151 ตอนที่ 2 วงกลมล้อมรอบตัวอักษรหน้าคำตอบที่ถูกที่สุด คำถามข้อที่ 1 ข้อใดคือสารเนื้อผสมทั้งหมด คำตอบ ข้อคอ พริกเกลือ น้ำจิ้มไก่ น้ำแกงส้ม คำถามข้อที่ 2 หากเราต้องการแยกเมล็ดถั่วเขียวออกจากกรวด วิธีการแยกสารผสมใดเหมาะสมที่สุด คำตอบ ข้อคอ การหยิบออก คำถามข้อที่ 3 หากเราต้องการแยกกากกาแฟออกจากน้ำกาแฟ วิธีการแยกสารผสมใดเหมาะสมที่สุด คำตอบ ข้อกอ การกรอง คำถามข้อที่ 4 จากคำตอบข้อ 3 เพราะเหตุใดจึงเลือกใช้วิธีการแยกสารผสมนั้น คำตอบ ข้อกอ เพราะการกรองใช้แยกสารผสมที่มีของแข็งผสมกับของเหลว คำถามข้อที่ 5 การตกตะกอนเหมาะสำหรับใช้แยกสารผสมในข้อใด คำตอบ ข้อคอ น้ำโคลน คำถามข้อที่ 6 สารที่มีอนุภาคเล็กจะลอดผ่านรูอุปกรณ์ที่ใช้ในการแยก จากข้อความหมายถึงวิธีการแยกสารผสมในข้อใด คำตอบ ข้อกอ การร่อน คำถามข้อที่ 7 จากข้อ 6 สารผสมจัดอยู่ในสถานะใดบ้าง คำตอบ ข้อคอ ของแข็งผสมกับของแข็ง คำถามข้อที่ 8 สารผสมในข้อใดควรแยกออกจากกันโดยการใช้แม่เหล็กดึงดูด คำตอบ ข้องอ ผงตะไบเหล็กผสมทราย คำถามข้อที่ 9 ข้อใดกล่าวเกี่ยวกับการแยกสารผสมโดยการกรองได้ถูกต้อง คำตอบ ข้อกอ ใช้แยกสารแขวนลอยได้ คำถามข้อที่ 10 ข้อใดนำวิธีแยกสารผสมไปใช้ประโยชน์ได้ไม่ถูกต้อง คำตอบ ข้อกอ ใช้การระเหิดในการผลิตน้ำประปา ขอให้นักเรียนเรียนรู้วิทยาศาสตร์อย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ